สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ พี่แนะนำหมวกโครเชต์ใบนี้นะคะ หมวกโครเชต์ใบนี้ถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ถักจากด้านล่างขึ้นข้างบน งานจะมาปิดเอาตรงกลางนะคะ งานจะเริ่มจากการถักขอบตรงนี้ก่อน ขอบเป็นขอบแบบที่สี่นะคะ วิธีถักนะคะ ขอบแบบที่สี่ แล้วก็ปอมปอมถ้าถ้ามีนะคะ ที่จะลงคลิปลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ตามไปดูได้นะคะ ขนาดของหมวกนะคะ จะขึ้นอยู่กับตัวขอบหมวกเป็นหลักนะคะ ของพี่ถ้าจะขึ้นตามพี่เลยก็สามสิบสี่ลอนนะคะ หมวกใบนี้เป็นหมวกขนาดผู้ใหญ่ใส่ ใส่เป็นทรงเลเก้นะคะ วิธีขยายแล้วก็วิธีย่อหมวกขึ้นอยู่กับขอบหมวกเป็นหลักนะคะ กติกาก็มีอยู่ที่แถวแรกเนี่ยค่ะจำนวนช่องโซ่ที่ขึ้นนะคะ จะต้องหาร หารด้วยสามลงตัวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลายดอกไม้แบบนี้ งานจะลดกลางหมวกตรงนี้นะคะ แล้วดึงสอบเข้ามา จะติดปอมหรือไม่ติดปอมก็ได้นะคะ ก็จะได้หมวกเลเก้เก๋ๆเก๋าๆแบบนี้นะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้พี่ใช้ไหมพรมยี่ห้ออีเกิลนะคะ เส้นขนาดสี่ ply เวลาถักจะถักเส้นเดียวนะคะ ปริมาณที่ใช้ใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็หัวเข็มที่ใช้ พี่จะเริ่มถักจากขอบแบบที่สี่นะคะ เวลาถักขอบแบบที่สี่เนี่ย ตัวหัวเข็มจะต้องเล็กกว่าตัวหัวเข็มที่ใช้ถักตัวหมวกนะคะ ขอบจะเริ่มจาก สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ ขนาด สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร มันจะเท่ากับเข็มทองสองหัว ห้าทับศูนย์ นะคะ หลังจากที่เราถักขอบเสร็จแล้วเนี่ย ตัวหมวกเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ เจ็ดทับศูนย์ นะคะ เข็มทองสองหัว เจ็ดทับศูนย์ จะเท่ากับขนาดหัว สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ นั่นแสดงว่าขอบเริ่มก่อนด้วยเบอร์เล็ก ถักตัวหมวกด้วย สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ เข็มสอดค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ ถ้าเข็มกับไหมของคุณแตกต่างออกไปจากต้นแบบ คุณต้องคำนวณเองนะคะ ถ้าคุณเหมือนพี่คุณก็สามารถถักตามได้เลยค่ะ เราจะเริ่มงานโดยการถักขอบหมวกนะคะ ขอบหมวกพี่ใช้เข็มทองสองหัว ถ้าใช้เข็มทองสองหัวนะคะ ใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ ถ้าจะใช้เป็นหัวแบบนี้ที่เขามีเลขติดอยู่ก็เป็นหัวขนาด สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ ตัวนี้ใช้ถักขอบ เราจะถักขอบแบบที่ แบบที่สี่ นะคะจำนวนโซ่ที่เริ่มเริ่มโซ่เก้านะคะความยาวของพี่ห้าสิบเซนนะคะถ้านับตรงลอนตรงนี้ จะได้ทั้งหมดสามสิบสี่ลายขอบหรือสามสิบสี่ลอนแล้วก็เย็บติดนะคะพอหลังจากเย็บติดกันเสร็จแล้ว นะคะเราจะเปลี่ยนเข็ม เป็นเข็มทองถ้าคุณจะใช้เข็มทองสองหัวคุณก็ใช้เจ็ดทับศูนย์ในการถักตัวหมวกนะคะหรือถ้าจะใช้เข็มที่มันมีเบอร์ก็เป็น สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ หมวกใบนี้นะคะพี่จะเริ่มงานโดยการที่ถักริมขอบแบบที่สี่นะคะแล้วก็ใช้เข็มสามมิลนะคะ สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร ถ้าเป็นเข็มทองสองหัวคือเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ ถ้านับตัวลอนนี่นะคะ นับตัวลอนของพี่ได้ทั้งหมดสามสิบสี่ลอนนะคะถ้าวัดความยาวได้ห้าสิบเซนนะคะ หมวกใบนี้คำนวณจากตัวลอนตรงนี้เป็นหลักนะคะคำนวณจากตัวรอบขอบเป็นหลักเลยนะคะถ้าคุณจะถักตามพี่ ก็ทั้งหมดสามสิบสี่ลอนค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนหัวเข็มเป็น สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ถ้าเทียบกับเข็มทองสองหัวจะเท่ากับ เจ็ดทับศูนย์นะคะ เริ่มหลักที่หนึ่งนะคะแถวที่หนึ่งโดยการที่ถัก x โซ่สองโซ่สามแล้วก็ x นะคะวนรอบของพี่จะถักทั้งหมดถ้านับ ช่องโซ่แบบนี้นะคะได้สามสิบหกช่องโซ่ สามช่องโซ่คือหนึ่งลายนะคะแถวที่หนึ่งจะเป็นตัวคำนวณนะคะ จำนวนช่องโซ่หารด้วยสามลงตัวค่ะ ถ้าคุณจะเพิ่มขนาดหรือคุณจะลดขนาดนะคะ ช่องโซ่ทั้งหมดตรงนี้ที่ถักออกมานะคะช่องแบบนี้นะคะ หารด้วยสามนะคะ ถ้าคุณจะถักตามพี่ก็สามสิบหกช่องค่ะเริ่มนะคะ ตรงจุดที่เชื่อมต่อตรงนี้ เราจะเริ่มโดยการถักโซ่สาม แล้วลายมันจะเป็น พอสองคอนะคะพันหัวเข็มสองครั้ง ช่องมันจะใช้หนึ่งสองสามลงตรงช่องที่สองตรงนี้นะคะ เราจะพันหัวเข็มสองครั้งถ้าพันหัวเข็มสองครั้งเวลาปลดมันจะปลดสองครั้งครั้งละสองห่วง ปลดสอง ปลดสองแล้วค้างไว้ก่อนนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งใช้สะบัดข้อมือนะคะ นี่นะคะปลดสอง ปลดสอง สะบัดข้อมือค่ะ ปลดสองนะคะ ปลดสองแล้วจะเหลืออยู่สี่แล้วรวบค่ะอันนี้เป็นกลีบที่หนึ่งนะคะขั้นกลีบด้วยโซ่ห้า นะคะพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ สี่นะคะ ปลดสอง ปลดสองถ้าเราพันสะบัดข้อมือสองครั้งเวลาปลดเราจะปลดทีละสอง ปลดทีละสองและปลดสองครั้งเหลือค้างไว้ก่อน ปลดสอง ปลดสอง หลังสุดจะเหลือสี่ห่วงแล้วรวบนะคะ ขั้นด้วยโซ่ห้า ถักเหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมดจะมีสี่กีบนะคะ ได้สองกีบละ ก่อนที่จะรวบมันจะมีอยู่สี่ค่ะ รวบนะคะ โซ่ห้า กีบที่สี่ค่ะ หลังจากได้ครบสี่กีบแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเว้นตรงนี้หนึ่งช่องนี่นะคะ ช่องนี้เราไม่ลง เราจะลงตรง X ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม ถัก double crochet นะคะ double crochet หรือพอหนึ่งคอนะคะ ตรงนี้ หรือ F นะคะ หลังจากนั้นก็ สะบัดข้อมือนะคะ ใช้พอสองคอ ข้ามนี้ ข้ามช่องนี้นะคะ มาลงช่องนี้ค่ะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ให้ได้สี่กีบ กีบที่หนึ่งนะคะ ขั้นด้วยโซ่ห้า รวบนะคะ กีบที่สอง รวบนะคะ กีบที่สาม ขั้นด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง กีบที่สี่นะคะ รวบค่ะ แล้วพันหัวเข็มนะคะ ลงหลักนี้ค่ะ ข้ามช่องนี้นะ มาลงหลักนี้ ถักแบบนี้ไปนะคะ จน งานวนกลับมาปิดฝั่งนี้ค่ะ ปิดงานแถวนี้นะคะ ตรงนี้เป็นกีบสุดท้าย กีบที่สิบสองนะคะ งานจะวนกลับมา เราแทงลงไปตรงโซ่สามนี่นะคะ ดึงผ่าน แล้วเราเลื่อนห่วงสองครั้งค่ะ เลื่อนห่วงดึง C นะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วเราถัก X ค่ะ ขั้นด้วยโซ่สามนะคะ ถัก X วนค่ะ โซ่สาม X โซ่สาม X นะคะ ถักโซ่สาม X วนรอบค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีถักดอกแถวที่สอง ดอกช่วงแรกจบแล้วนะคะ จบเสร็จแล้วก็จะขั้นด้วยโซ่สาม ตอนนี้เราก็ถักโซ่สาม X วนรอบนะคะ ปิดงานโซ่นะคะ หลังจากที่เราถัก X โซ่สามวนรอบมานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น X ตรงที่เราเริ่มนะคะ ปิดงาน พันหัวเข็มนะคะ เราจะถัก T นี่นะคะ ขึ้นมามีสามแล้วรวบค่ะ T ตัวนี้จะแทนโซ่สามนะคะ ลายต่อไปเราจะถักลายดอกช่วงที่สอง ช่วงที่สองลายดอกจะขึ้นตรงมือพี่เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงช่องนี้ ทีนี้ตรงนี้มันปรับขึ้นตรงกลางนะคะ เราจะขึ้นโดยการถักกีบมันมีอยู่สี่กีบ จะขึ้นสองกีบก่อนนะคะ โซ่สี่แทนพอสองคอหลักที่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ รวบสอง รวบสองนะคะ พันหัวเข็มอีกสองครั้ง รวบสอง รวบสอง แล้วรวบพร้อมกันค่ะ กีบ อันนี้เป็นกีบที่สามนะคะ อีกสองกีบเราจะถักตอนที่งานเราวนกลับมาตอนปิดงานค่ะ ขั้นตรงนี้ด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ รวบสอง รวบสอง สองครั้งค่ะ แล้วรวบพร้อมกัน ต่อไปนะคะ พันหัวเข็ม ตรงนี้ถัก F ค่ะ ถักเหมือนแถวที่หนึ่งเลยค่ะ มันจะถัก F ลงบนตัว X ตรงเนี้ย นี่นะคะ แล้วมันจะเว้นช่อง ช่องนี้ไม่ลง ช่องนี้ไม่ลงนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลายจะลงช่องนี้ค่ะ มันจะสับวางกันอยู่นะคะ ดอกไม้ สี่กีบนะคะ หนึ่งกีบมีพอสองคอสามครั้งค่ะ ขั้นด้วยโซ่ห้า รวบพร้อมกันค่ะ ขั้นด้วยโซ่ห้า รวบพร้อมกัน หนึ่งดอกมีสี่กลีบนะคะ กลีบที่สี่ พอกลีบที่สี่เสร็จแล้วมันจะขั้นด้วย F F จะลงตรงนี้ F จะลงตรงบน X มันจะข้าม มันจะข้ามโซ่ โซ่สามมาหนึ่งช่อง แล้วลายก็จะลงตรงนี้ต่อ นี่นะคะ ลายจะลงตรงช่องนี้นะ ถักวนมานะคะ เดี๋ยวงานจะมาปิดตรงสองกลีบตรงนี้ค่ะ ปิดงานลายดอกแถวที่สองนะคะ ลายดอกแถวที่หนึ่งเราจะอยู่ตรงด้านล่างอย่างนี้นะคะ ลายดอกแถวที่สองมันจะขึ้นสับหว่างกันนะคะ ตอนที่เราขึ้นลายดอกแถวที่สองเราขึ้นแค่สองกลีบก่อนนะคะ แล้วงานก็จะวนกลับมาถักสองกลีบที่เหลือ ปิดตรงนี้นะคะ ปิดตรงนี้ด้วยโซ่สองแล้วพันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปตรงจุดเชื่อม ตรงนี้นะ ตรงโซ่ตรงนี้ค่ะ แล้วถัก double crochet ค่ะ double crochet หรือพอหนึ่งคอหรือ F นะคะ เพื่อปิดงานตรงกลางโซ่ห้า แล้วขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง ถัก X ลงไปตรงนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มโดยการถักโซ่สาม พอจบลายดอกไม้นะคะ ต้องถัก X โซ่สามวนรอบนะคะ เพื่อเป็นฐานของดอกแถวต่อไปค่ะ X โซ่สามนะคะ ข้ามมานี่เลย ถักแบบนี้วนไปค่ะ เดี๋ยวดอกช่วงที่สามจะขึ้นตรงนี้นะคะ จะขึ้นตรงช่วงสับหว่างกัน มันจะตรงกับดอกแถวที่หนึ่ง ดอกที่เป็นเลขคี่จะตรงกัน ดอกที่เป็นเลขคู่จะตรงกัน เราจะจบงานนะคะ แถวโซ่ที่อยู่ข้างบนลายช่วงที่สอง โดยการถัก X โซ่สามนะคะ งานจะมาจบตรงนี้พอดีนะคะ โซ่สาม แล้วก็ตรง X ที่เราเริ่มต้น ดึงผ่านค่ะ พอดึงผ่านเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่สาม งานจะถักเหมือนกับแถวที่หนึ่ง ตอนที่เราเริ่ม เราเริ่มด้วยโซ่สามตรงนี้แล้วเราก็ถักกลีบนี้นะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ กลีบจะลงตรงนี้นะคะ ตรงช่อง รวบนะคะ โซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง ถักสี่กลีบเหมือนเดิมนะคะ ลายเราจะมีอยู่เท่านี้นะคะ วิธีจบงานแถว แถวนี้ก็ย้อนกลับไปดูตอนที่เราถักแถวที่หนึ่ง จบเหมือนกันนะคะ ลายมันจะวนหนึ่งสองสามสี่อยู่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถักเหมือนแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งก็คือแถวลายตรงนี้นะคะ ลายดอก ตรงนี้ก็ถัก double crochet นะคะ หรือ F หรือพอหนึ่งข้อนะคะ คือลายเดียวกัน แล้วดอกกลีบดอกก็จะลงตรงนี้ค่ะ วิธีสังเกตคือกลีบดอกมันจะลงตรงช่องเนี้ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็น F นี่นะคะ ลายก็จะกลับไปเหมือนกับแถวที่หนึ่ง จบงานก็จะเหมือนกัน เดี๋ยวจบให้ดูอีกรอบก็ได้ค่ะ ปิดงานดอกแถวที่สามนะคะ จะทำเหมือนกับแถวที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นกลีบสุดท้ายนะคะ มันจะวนกลับมาหาตรงโซ่สามที่เราเริ่ม เราก็นับขึ้นไปตรงโซ่สามนี่นะคะ แล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วเราเลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงขึ้นมาเพื่อให้งานมันมาเริ่มตรงกลาง นี่นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ตรงนี้ คั่นด้วยโซ่สาม แล้วก็ถัก X ค่ะ ลายมันจะวนกลับไปถักเหมือนแถวที่หนึ่งเลยค่ะ หลังจากนั้นพอปิดงานเสร็จแล้วดอกมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นสับหว่างกัน แถวที่แถวที่เป็นเลขคี่จะถักเหมือนแถวที่หนึ่ง แถวที่เป็นเลขคู่จะถักเหมือนแถวที่สอง ก็วนกลับไปดูคลิปได้นะคะ หรือไม่ก็ถ้าเราถักถึงประมาณแถวที่สาม เราจะเริ่มจำลายได้แล้วค่ะ หมวกใบนี้จะถักสูงขึ้นไปนะคะ ตามต้องการนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีจบงานค่ะ หลังจากที่เราถักจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ถ้าวัดความสูงตั้งแต่ขอบตรงนี้นะคะ ถึงข้างบนเนี่ยของพี่ได้ทั้งหมดเก้านิ้ว ถ้านับช่วงลายนะคะ ได้ทั้งหมดหกช่วงลายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ช่วงลายสุดท้ายหลังจากที่เราถักกลีบดอกแล้ว ปกติเราจะเป็นโซ่ สาม เอ็กซ์ ทีนี้เราจะปิดงานกลางหมวกนะคะ ลดจากโซ่สามเป็นโซ่สองนะคะ แถวนี้แถวแรกของการลดกลางหมวก มันจะเป็นโซ่สองนะคะ แล้วก็ X แบบนี้นะคะ ถักวนรอบมา โซ่สองนะคะ แล้วก็ X มันจะดึงเข้าจุดศูนย์กลางนะคะ โซ่สอง อ่ะ ทีนี้พอตอนจบแถว ตรงนี้นะคะ ปกติเราจะจบแถวโดยการถักโซ่สาม แล้วก็มาดึง C ทีนี้เราปิดงานนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วถักทีค่ะ แบบนี้นะ เริ่มนะคะ ลดหลักที่หนึ่ง โซ่สาม พันหัวเข็มนะคะ ลงมาที่ช่องโซ่ รวบ เราจะรวบกลางหมวกแถวสุดท้ายด้วยการถัก A นะคะ อันนี้เป็นคู่ที่หนึ่ง โซ่สาม แล้วก็คอหนึ่งคอนะคะ หรือ double crochet อ่ะ คู่ที่สองนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ลงกลางช่อง ถัก A นะคะ ขึ้นมามีสาม รวบสอง พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง ลงกลางช่อง ขึ้นมามีสี่ รวบสอง แล้วรวบพร้อมกันแบบนี้ นี่นะคะ พันหัวเข็มนะคะ ลงกลางช่อง ขึ้นมา มีสาม รวบสอง พันหัวเข็มค่ะ ลงไปกลางช่อง ขึ้นมามีสี่ รวบสอง แล้วรวบ เราจะดึงเข้าหาจุดศูนย์กลางโดยการถัก A นะคะ นี่นะคะ พันหัวเข็มค่ะ รวบสอง พันหัวเข็มค่ะ สี่ รวบสอง แล้วก็รวบค่ะ แบบนี้วนรอบนะคะ พันหัวเข็ม ลงไปตรงกลางช่อง ขึ้นมามีสาม รวบสอง พันหัวเข็มค่ะ ลงไปกลางช่อง ขึ้นมามีสี่ รวบสอง แล้วรวบแบบนี้ค่ะ เราจะปิดงานโดยการถัก A วนรอบนะคะ หลังจากที่ถัก A วนมาจนถึงตรงจุดเริ่มต้น เราจะแทงลงไปตรงคู่แรกนะคะ แล้วดึงผ่าน แล้วก็ตัดไหมค่ะ เราจะใช้เข็มสอดช่วยในการดึงเข้าหาจุดศูนย์กลางนะคะ เอาปลายไหมใส่เข้าไปที่เข็ม นี่นะคะ เราจะเหลือช่องกลางแบบนี้ เอาเข็มนะคะ แทง แทงโซ่กลางแบบนี้นะคะ แทงย้อนออกมา เพื่อดึงเข้าหาจุดศูนย์กลางค่ะ แทงไปทุกช่องโซ่ตรงนี้นะคะ พอวนรอบแล้วเดี๋ยวเราลูด ก็จะปิดงานแล้วค่ะ นี่นะคะ วนมาทุกช่อง วนมาจนถึงตรงจุดเริ่มต้น ลูดค่ะ นี่นะคะ เก็บเศษไหมเข้าไปข้างในแล้วไปรูดซ่อนด้านในอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อันนี้ด้านใน รูดแล้วก็ดึงให้ช่องมันชิดนะคะ ล็อกไหมค่ะ ตรงนี้ต้องล็อกนะคะ ถ้าไม่ล็อกเดี๋ยวใส่ไปแล้วมันจะออกมาเป็นรูโบ ถ้าจะติดปอมก็เหลือไหมเส้นนี้ไว้มัดปอมได้ ถ้าไม่ติดปอมก็เก็บได้เลยนะคะ หมวกใบนี้จะใส่เป็นทรงเลกเก้นะคะ ถ้าใครชอบความสูงก็สามารถถักให้เยอะกว่านี้แล้วงานมันจะห้อยลงไปด้านหลัง เสร็จแล้วค่ะ หมวกใบนี้ยืดหยุ่นนะคะ นุ่มอุ่นสบาย ใส่เท่ๆ เก๋ๆนะคะ เก๋ๆ เก๋าๆ ทรงเลกเก้นะคะ เป็นลายดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สี่กลีบ ลายโป่งๆนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ